เอาละครับเดี๋ยว admin จะแนะนำคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่มีการพูดคุยกันในคนอาหรับอาระเบียนะฮะที่เป็นชมรมผู้ปลูกอินทผลัมของอาหรับนะครับเขาบอกว่าปลายใบที่มีลักษณะเป็นตัว วี สามแฉกนะครับคือต้นตัวเมียนะครับคือสามแฉกแบบนี้ครับคือต้นตัวเมียตรงๆนะฮะแบบนี้ครับคือยอดปลายใบเลยนะฮะจะเป็นแบบนี้ที่เขาบอกมานะฮะเป็นชมรมที่เขาอยู่ในอาหรับอาหรับนะครับเดี๋ยวซูมนิดนึงนี่ครับเป็นแบบนี้เจอแล้วครับนี่คือต้นตัวเมียเนื้อเยื่อนะครับบาฮีเปอร์ฮีเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ตั้งตรงเขาบอกมาอย่างนี้นะฮะผมก็พยายามที่จะดูต้นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อเยื่อตัวเมียนะครับตัวเมียนี่ครับต้นเดียวกันดูอีกใบหนึ่งก็ใช้ได้ครับและให้เปรียบเทียบดูกับต้นตัวผู้นะครับปลายใบมันจะเป็นแบบนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะนี่ครับมันไม่ตรงกันตัว วี นี่มันไม่ตรงกันมันเยื้องเยื้องกันอยู่นะมันเยื้องเยื้องกันอยู่เห็นไหมครับมันเยื้องเยื้องอยู่ตรงนี้มันเยื้องมันไม่ตรงกับก้านนี้ก้านใบนี้ไม่ใช่ก้านใบใบนี้กับใบนี้ไม่ตรงกันตรงปลายนี้เขาบอกว่าเป็นตัวผู้ครับจริงหรือไม่จริงหรือไม่ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับนี่ต้นที่ให้ดูใบเนี่ยอันนี้เป็นต้นตัวผู้ใบมันไม่ตรงกันน่าจะมีส่วนนะแต่จำเป็นจะต้องตรวจดูทุกใบครับว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูต้นเดียวกันนะครับการนี้นี่เป็นต้นตัวผู้ด้วงกินนะฮะด้วงกินอ่ามาดูใบนี้ <laughs> เออเป็นตัว วี ฮะตัว วี มีความเหมือนกับต้นตัวเมียเลยครับใบปลายใบตัวเมียนะก็มีคนถามว่าการที่เขาเอาข้อมูลมาลงนี่เป็นหลักการตามวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะครับก็เขาบอกว่าเป็นหลักการดูจากสรีระภายนอกครับอันนี้ฮะต้นตัวผู้เหมือนกันแต่ปลายใบไม่เหมือนกันครับนี่กับใบเนี่ยเห็นไหมนั่นเป็นต้นตัวผู้นะครับแต่สำหรับต้นตัวเมียที่มีปลายใบที่เป็นตัว วี แบบนี้นะครับตรงกันและ admin สังเกตเห็นว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกันเกือบทุกใบนะครับแบบนี้นะเอาให้ดูต้นเดียวพอนะนี่ต้นเนื้อเยื่อเห็นไหมครับนี่เราดูอีกใบหนึ่งต้นเดียวกัน นี่ครับ นี่ อีกใบหนึ่ง โน้มมานี่ฮะ ครับ นี่ต้นเดียวกันให้ดู นี่ครับ อันนี้เป็นต้นเล็กเนื้อเยื่อนะครับก็ นะ ตรงนะตรงกัน ตรงกัน ตรงครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นข้อสังเกตจากคนอาหรับที่เขานำมาเผยแพร่ให้กันดูนะฮะ มาดูต้นนี้นะครับแสงบดบังนานนะครับต้นไม่โต ตอนนี้ตัดต้นมะพร้าวออกแล้ว นะตรงปลายใบ อันนี้อันนี้เนื้อเยื่อนะครับบาฮีเนื้อเยื่อ ปลายใบ เห็นไหม รู้สึกว่าต้นเนื้อเยื่อค่อนข้างมีความสม่ำเสมอนะครับมีความสม่ำเสมอ นี่ครับ ปลายใบ อันนี้อีกต้นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อ ปลายใบนะตรงกันตัว วี ตัว วี ใบหนึ่งสามใบเลย ตัว วี ครับตัว วี อันนี้เนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อนั่นเป็นเพียงคำแนะนำหรือว่าข้อสังเกตของชาวอาหรับที่เขาเอามาเผยแพร่กันนะครับเดี๋ยว admin จะพาดูอันนี้ต้นตัวเมียนะครับนี่ มีลูกก็เป็นหลักฐานนะมีลูกนะตัวเมียผสมเกสรติดแล้ว ต้นเท่า ขอโทษนะครับ เท่าขาโคนขานะฮะ เล็กๆสั้นๆ ระดับเมตรห้าสิบนะครับความสูงระดับเมตรห้าสิบ เมตรหกสิบ อ่าดูปลายใบ ตัวเมีย อ่าใช้ได้ใบนี้ใช้ได้ แต่ใบนี้แหละครับ แปว ก็ใช้ได้ใกล้เคียงตัว วี ไม่เยื้องกันมาก ไม่เยื้องกันมาก เออนี่ฮะไม่เยื้องกันมากไม่เยื้องกันมาก มีอีกไหมอ่ะดู ไล่ดูต้นเดียวกันเลยนะ อืมอันนี้ วี ไม่มีสามแฉกนะครับแต่ว่า ไม่ชัด ใบนี้แหละ อ่าอันนี้เยื้องครับเยื้องเยื้องห่าง ใกล้นะครับก็ถือว่า มันก็มีข้อมูลที่มีความเป็นจริงและใกล้เคียงให้ดูอีกใบหนึ่งอันนี้ต้นออกลูกแล้วนี่มีลูกแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ตรงนะฮะ อันนี้ต้นตัวเมียนะครับแต่ว่า ไม่ตรงกันเพราะว่ามัน เรียงกันอยู่ยังไงฮะ เห็นไหมครับ ไม่ตรงกัน ดังนั้นข้อมูลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับข้อมูลของอาหรับชาวอาหรับนั้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่เป็นข้อสังเกตจากภายนอก ก็ดูลักษณะทรงต้นที่มันออกลูกแล้วนะเดี๋ยวดึงก้านใบลงมาเลย ก้านใบนี้แป๊บแป๊บแป๊บ ก้านใบนี้นะ เอออันนี้ตรงฮะตรงกันตรง เนี่ยใบต้นนี้ตรง อมองขึ้นไปตามก้านใบนะครับ โน้มไม่ถึงนู่นนะฮะ แวบ อ่ามีความตรงใกล้เคียงนะครับคือข้อมูลของอาหรับนั้นมันใกล้เคียงเขาบอกว่าสังเกตมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ <laughs> ข้อมูลก็แน่นพอสมควรนะฮะเอาเอาไปไปทดลองดูกันนะครับเพื่อนๆก็มีความเป็นไปได้สำหรับ admin ก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ครับแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพวกนี้นะครับมีความสม่ำเสมอของปลายใบมากครับ ที่มันจะเป็นแบบนี้ ที่มันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ ครับ ตรงกัน นี่ครับ ครับมาดูต้นตัวเมียอีกต้นนะครับที่ว่าด้วยหลักการการดู ใบนะครับปลายใบนี้เป็นสามแฉก ตัว แบบนี้นะครับตรงกันตาม ข้อมูลที่เขาให้มานะครับอันนี้เนื้อเยื่อนะครับอันนี้ต้นตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูที่ว่าอยู่ในต้นเดียวเดียวกันมันจะเป็นเหมือนกันทุกอันไหม อ่าไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนเห็นไหมไม่ตรงกันเนี่ยไม่ตรงกัน อันนี้ เอออันนี้ตรงกัน เอาอีกก้านใบหนึ่ง เอออันนี้ตรงครับตรง อีกก้านหนึ่ง อันนี้ไม่ตรงครับไม่ตรงไม่ตรง เห็นไหม ไม่ตรง มีทั้งตรงและไม่ตรงนะครับมีทั้งเยื้องเฉียงแล้วก็ กลีบใบอยู่ตรงกันตรงข้ามกัน อันนี้บาฮีอันนี้ก็ตัวเมียนะตรงกันไหมดูสิ ก็ตรงกันนะอันนี้ นี่ก็ตรง อันนี้ วี สามสิบสอง เพาะเมล็ดแล้วยังไม่แสดงเพศ ตรงกันนี่มีลุ้นเลยนะ <laughs> ถ้าหลักการนี้ได้เห็นไหม วี สามสิบสอง ตรง ที่เก็บไว้เนี่ยตรง วี สามสิบสอง หกเจ็ดต้น ค่อนข้างตรงกันนะ ตรง นี่ ตรง อันนี้อัดวาตัวเมีย อัดวาตัวเมีย ให้ดู ตรงครับอืมตรงอัดวานะอัดวา นี่ก็ด้วย เออใช้ได้ วิชาการที่เขาสังเกตมา ยี่สิบ ปีนี้ก็ เป็นการสังเกตในไม่ใช่เชิงวิทยาศาสตร์หรือว่าทางวิชาการครับแต่เป็นการสังเกต แต่หลักการวว วิชาการนี่ก็เกิดจากการสังเกตนะครับค่อยเอามาสรุปดูข้อมูลที่แท้จริงนี่ วี สามสิบสอง <laughs> ของเรายังอยู่ในเข่งอยู่นะฮะ ของลุงออกลูกไปแล้ว วี สามสิบสอง ซื้อมาพร้อมกัน เนี่ยของเรายังต้นแค่นี้นะครับ ของ เพื่อนที่ซื้อมาพร้อมกันซื้อเมล็ดมาพร้อมกันนะเพราะเนี่ยออกลูกไปแล้ว <laughs> admin เป็นอย่างนี้ใส่กระถางไว้อย่างนี้สวยงาม อ่ะสรุปนะครับ การดูปลายใบแบบนี้มีความเป็นไปได้นะครับสำหรับ admin ให้ ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> อ้าวเพื่อความสนุกสนานเพื่อนๆฟังหูไว้หูนะครับ เขาบอกมาก็มาพิสูจน์ให้ดูกันไป ตาม ตามลักษณะของช่องนะครับเน้นสนุกสนานนะครับสาระมีเล็กน้อยสวัสดีครับ